สวัสดีครับผม สวัสดีครับ รถเดิมๆออกที่ไหนก็ออกได้นะครับ รถแต่งไว้ใจพี่เอดี้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะพามาชม กันอีกหนึ่งคันนะครับผมกับข้างหลังผมนี้ครับผมกับ C Cab เป็น Cab 4นะเป็น Cab 4โทษที เป็น Cab 4ตัว S นะครับผมเป็น Cab 4ตัว S นะ สีขาวตัวนี้เนี่ยแต่งเต็มเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมก็มีชุดแต่งมาด้วยชุดสเกิร์ตมาด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้พิเศษยังไงนะผม เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นเกียร์ออโต้นะครับผมลูกค้า request มาว่าพี่ดี้ ขอดูตัวเกียร์ออโต้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคสำหรับคันนี้เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันว่าเกียร์ออโต้เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเรามาพบกันอีกหนึ่งคันนะครับผมกับเจ้าคันนี้ครับนี่ฮะ กับ4ประตู Cab 4สวยๆหล่อๆแบบนี้นะครับผมกับตัวนี้เนี่ย เป็นรถสีขาวนะเป็นรถสีขาวนะครับผม กับตัวนี้เป็นรถสีขาวนะครับ เป็น Cab 4ตัว S นะฮะที่แตกต่างคันนี้คืออะไรบ้างเดี๋ยวพี่ดีพาไปชมว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันนะครับผมสำหรับ คันนี้นะครับผมอันดับแรกเลยนะเดี๋ยวพี่ดีพาไปชมก่อนก็คือ ตัวนี้เนี่ย จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะครับผมเป็นแบบ multi-reflector นะแล้วก็ตัวนี้นะผมจะเป็นกระจังหน้าเป็นแบบเขี้ยวมาแล้วนะครับผมเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็นี่ฮะเป็น Isuzu ตัวนี้เป็นสีเงินนะแต่ตัวนี้เนี่ยของเขาจะเป็นสีเทาเพราะว่าเป็นตัว S จะเป็นสีเทานอกจากว่าตัวนี้ ถ้าเป็นตัว LDA จะเป็นสีโครเมียมนะครับผมแต่ที่สำคัญตัวนี้คืออะไรรู้ไหมครับผมตัวนี้เนี่ยลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมาก็จะมีในส่วนของ ไฟสปอตไลท์นะผมตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมมานะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวนี้นี่มีชุดแต่งของตัวสปอร์ตให้มาด้วยนะครับผมดูก่อนเห็นไหมตัวนี้เป็นชุดแต่งตัว sporty เพิ่มขึ้นมานะครับผมเห็นไหมฮะของเขาเนี่ยชุดสเกิร์ตมาจะคล้ายๆ X Series นะบางคนสอบถามมาว่าใช่ไหมไม่ใช่นะผมแบบนี้นะผม เป็นชุดแต่งสปอร์ตมาก็คือจะเป็นชุดแต่งแบบนี้สีดำแล้วก็จะมีคลิปแดงมาให้เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ หล่อๆแบบนี้นะครับผมกับ4ประตูตัว S นะผมกับ4ประตูตัว S นะสำหรับแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันว่าคันนี้นะครับผมจัดอะไรยังไงมาบ้างนะครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะ กับจุดแรกไปดูดีกว่าพร้อมๆกันกับตรงนี้ครับผมนี่ฮะ กับล้อแม็กนะผมเวลตัวนี้ออฟสวยมากนะผมออฟออกจะค่อนข้างจะเป็นมุมป้านโค้งๆนิดนึงนะดูซะก่อนนะผม เห็นไหมฮะ เป็น Project O นะ Project O นะนี่ครับผมเป็น Project O นะนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ กับฝาครอบดุมสีน้ำเงินแล้วก็น็อตล้อสีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็ฝาครอบดิสสีน้ำเงิน จัดมาด้วยยาง245 45 18นะครับผมแบบนี้นะฮะโอเคผมพาชมด้านข้างๆว่าสวยมากแค่ไหนนะผมสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะครับสำหรับล้อแม็กตัวนี้นะนี่เลยครับผมนี่ โอ้โหออฟสวยนะครับออฟค่อนข้างจะสวยนะ แล้วก็จะรับมาด้วยนะครับผมนี่ฮะ ชุดสเกิร์ตจากข้างหน้าไปถึงข้างหลังเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ นี่ฮะดูชุดสเกิร์ตของเขานะครับผม ค่อนข้างจะรับไปถึงข้างหลังนะครับผมแล้วก็นี่ฮะตัว cab 4ตัว S ตัว S ตัวนี้จะเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าเป็น LDA เนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม ถ้าเป็นตัวLDA จะเป็นสีโครเมียมนะจะเป็นสีโครเมียมนะโอเคเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็มาถึงนี่ฮะ กับล้อข้างหลังแบบนี้นะครับผมล้อข้างหลังแบบนี้นะนี่ครับผม ล้อข้างหลังตัวนี้ก็เป็น Project O เหมือนกันฝาครอบสีฟ้านะครับผมแล้วก็น็อตล้อออกสีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้นะครับผมออฟลึกสวยๆนะครับออฟลึกสวยๆนะ กับลงยางหลังเป็น275 40 18นะครับ นี่ครับผมนี่นะฮะ นี่เลยครับผม เห็นไหมออฟค่อนข้างจะสวยนะครับผมแบบนี้นะออฟค่อนข้างจะสวยแบบนี้นะครับผมนี่ครับ หล่อๆแบบนี้นะครับผมออฟค่อนข้างจะสวยนะแล้วตัวนี้นะครับผมเห็นไหมฮะชุดสเกิร์ตของเขาเนี่ยจะไล่มาตั้งแต่ข้างหน้ามาถึงด้านหลังนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เนี่ย ลูกค้าใส่ท่อมาด้วยนะครับผมนี่ชุดแต่งของเขาให้มาอย่างนี้จัดเต็มมาแบบนี้เลยครับผมแล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะให้สเกิร์ตมาด้วยแล้วก็ในส่วนของท่อมาด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะเป็นเครื่อง DDI 1.9 นะ 1.9 Blue Power ตัวนี้เนี่ย ยังไม่มีในส่วนของกล้องถอยหลังมาให้นะครับผมตัวนี้ไม่มีกล้องถอยหลังมาให้นะสำหรับตัวนี้นะครับผม นี่ฮะสำหรับตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยไฟท้ายของเขาเนี่ยยังไม่เป็น LED นะยังเป็น multi-reflector อยู่นะครับผมตัวนี้นะครับผม เป็นแบบนี้เป็นแบบหลอดไส้นะแล้วก็ตัวนี้เห็นไหมฮะ อะไหล่ของเขาเราคืนให้กับคุณลูกค้านะครับผมตัวนี้นะฮะเดี๋ยวพี่ที่จะพา จะลองเบิ้ลดูนะว่าเสียงเพราะมากแค่ไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองนะ นี่ฮะ นี่ฮะเสียงเพราะๆเท่ๆแบบนี้นะครับผมเดินเลดคอมาตั้งแต่ข้างหน้าเลยนะครับผมเดี๋ยวผมพาชมนะนี่ฮะ นี่ฮะเห็นไหมครับผม เดินมาคอเลยนะผมแบบนี้นะ สวยๆหล่อๆแบบนี้เป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะครับผมเดี๋ยวไปชมด้านในว่าจัดอะไรกันมาบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ เดี๋ยวพี่ดีจะลอง นี่ครับผม สำหรับตัวนี้นะครับผมจริงๆแล้วปกติของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะจริงๆจะเป็นเบาะผ้านะ แต่ว่าวันนี้ลูกค้า request มาว่าพี่ขอเป็นเบาะหนังได้ไหมนะครับผม ทางเราก็ขอไม่ขัดนะขอไม่ขัดนะก็จัดไปครับเบาะหนังสวยๆแบบนี้นะครับผมกับเบาะหนังสีดำนะเดินด้ายสีขาวคู่แบบนี้นะครับผมนี่ฮะ ค่อนข้างจะพรีเมียมเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับผม แบบนี้นะสวยๆหล่อๆเท่ๆกันแบบนี้นะครับผมข้างหลังก็นั่งได้สบายนะครับกว้างขวางนั่งได้สบายนะสำหรับตัวแถวที่2นะครับผมนี่ฮะ นี่นะครับผม นี่นะครับ นั่งได้สบายนะครับผมแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาชมด้านหลังนี่ฮะ ของเขาข้างหลังนะครับผมก็นั่งสบายเนาะแล้วก็มีเบาะแถวที่3ด้วยสำหรับคนนั่งกลางนะครับผมตัวนี้นะ เบาะแถวที่3สำหรับคนนั่งกลางนะครับผมแล้วก็นี่ฮะ กับเบาะสีหนังสีดำแบบนี้โอ้โหสวยงาม หรูหราเลยทีเดียวนะครับพรีเมียมเลยทีเดียวเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวสำหรับแบบนี้นะครับผมแล้วก็มาดูถึงตรงนี้ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ นี่ฮะ ตัวนี้ Defi ทั้งหมด6ตัวนะครับผม คุมด้วย ZD อีก1ตัวนะฮะโอ้โหหล่อจัดนะครับตัวนี้หล่อจัดนะครับผม แบบนี้นะฮะแล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับผม จะมีวัด boost มาให้ด้วย1ตัวนะครับผมลูกค้า request มาเลยขอวัด boost 1ตัว แล้วก็ Defi ทั้งหมด6ตัวนะครับผมพร้อม ZD นะฮะแล้วก็ตัวนี้เนี่ย หน้าจอของเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมสำหรับตัว S นะสำหรับเกียร์ออโต้นะครับผมเพราะว่าถ้าหากว่าจะเป็น ในส่วนของ อะไรอะ ตัว S ธรรมดาหน้าจอเขาจะไม่ใช่แบบนี้นะครับจะเป็นหน้าจออีกแบบหนึ่งนะ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับจะเป็นส่วนระบบของแอร์เป่าหน้าเป่าเท้านะครับผมแล้วตัวนี้เป็นระบบเป่าพัดลมแอร์นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอุณหภูมิแอร์นะครับผมเราสามารถตั้งตรงนี้ได้ตรงนี้เป็นไฟ AC บางคนลูกค้าถามว่าพี่ถ้ามือไปโดนตรงนี้เนี่ยแอร์ก็ไม่ทำงานนะถ้าเกิดไฟดับแบบนี้นะครับผม นี่ที่สำคัญตรงนี้มี เกียร์ออโต้มาเท่ๆแบบนี้นะครับผมเป็นเกียร์ออโต้มาเท่ๆแบบนี้แล้วนะครับผมอ่ะ พี่ที่พาจับชมแบบนี้นะครับเกียร์ออโต้แบบนี้นะแล้วก็ตัวนี้มีระบบการลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฮะสำหรับเกียร์ออโต้นะครับผมของเรามีขายแล้วแล้วก็จัดเต็มมาแล้วสำหรับคันนี้พวงมาลัยคันนี้ยังไม่เป็น multifunction นะครับผมพวงมาลัยคันนี้ยังไม่เป็น multifunction นะจะเป็นแบบธรรมดาอยู่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงนี้มีการลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเกียร์ออโต้นะสำหรับตัว S เกียร์ออโต้มีตัวนี้มาให้แล้วแล้วก็ตัวนี้ที่ติดตั้งเพิ่มขึ้นมาก็จะเป็นในส่วนของไฟสปอตไลท์นะครับผมนี่ครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้แล้วก็นี่ฮะในส่วนของแผงประตูของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของระบบไฟฟ้าหมดแล้วเนาะจะไม่ใช่มือหมุนเปิดนะครับผมสำหรับแบบนี้นะฮะนี่เลย โอ้โหกับ4ประตูเท่ๆแบบนี้4ประตูเท่ๆแบบนี้นะครับผม เป็นเจ้าของกันได้ไม่ยากนะเป็นเจ้าของก็ได้ไม่ยากนะกับ4ประตูตัว S หล่อๆแบบนี้นะผมลูกค้า request เข้ามาก็มารีวิวให้ชมนะผมรถเพิ่งแต่งเสร็จแล้วก็รีวิวให้ชมเลยนะครับผมรีวิวให้ชมเลยสำหรับแบบนี้นะฮะ กับโปรโมชั่นดีๆนะผมจัดจบแบบนี้นะครับผม 59,900 บาทเท่านั้นนะครับผมกับ4ประตูตัว S เกียร์ออโต้แบบนี้นะครับ ล้อจัดทรงได้แบบนี้พร้อมชุดสเกิร์ตนะครับผม แบบนี้ได้เลยนะ แบบนี้ได้เลยนะพี่ที่จัดให้แบบนี้เลยนะครับผมกับ 59,900 บาทนะครับผมจัดให้แบบนี้นะครับพร้อม Defi แล้วก็วัด boost เลยนะครับผมเอาแบบจัดทรงนี้ไปเลยดีกว่าเอาแบบเท่ๆไปเลยเนาะ ยังไงแล้วนะครับพี่ที่ฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับผมก็เป็นช่อง Facebook Fanpage ก็เป็นNumber One Isuzu Promotion by EDDY นะครับผมเดี๋ยวพี่ที่จะขึ้นไว้ให้ด้านบนเนาะ แล้วก็จะเป็นช่อง YouTube ที่ชมได้ขณะนี้ก็เป็นEDDY Number One รถกระบะแต่งซิ่งป้ายแดงนะครับผมแล้วก็เบอร์โทร 0993966351 นะครับถ้ายังไงแล้วเพื่อนๆสนใจยังไงสอบถามเข้ามาได้ว่าพี่ครับ อาชีพแบบผมออกได้ไหมอะไรได้ไหมนะผมสอบถามเข้ามาได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ที่จะบอกให้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอดีๆในการติดต่อเนาะยังไงแล้วนะครับผมโอเคอยากชมรุ่นไหนอยากได้แบบไหนนะครับสอบถามทักเข้ามานะเดี๋ยวพี่ดีจัดให้ได้หมดทุกรูปแบบนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็เอาใจเกียร์ออโต้กันนะครับผมโอเคละยังไงก็ลากันไปก่อนเนาะฝากกดไลค์ด้วยนะขอบพระคุณมากจริงขอบคุณมากจริงนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับนี่ฮะมาพบกับเครื่องยนต์ตัว 1.9 นะครับผม สำหรับตัวนี้นะฮะ ขุมพลังของเขานะครับผมเครื่องยนต์ 1.9 จริงนะฮะแต่ว่าให้แรงม้าถึง 150 แรงม้าด้วยเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะนี่ฮะเขาจะมีเทอร์โบตัวนี้นะฮะเป็นเทอร์โบแปรผันมาช่วยนะครับผม ในการออกตัวต่างๆ แล้วก็รีดแรงม้านะครับผมนี่ฮะมาจากตรงนี้นะครับผมส่วน ระบบตัวนี้เป็นระบบน้ำมันเบรกนะครับผมเราสามารถเติมน้ำมันเบรกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็นระบบกรองอากาศนะฮะเราสามารถเปิดตรงนี้เนี่ยเป่ากรองอากาศเวลากรองอากาศสกปรกนะครับผม แล้วก็มาถึงตรงส่วนหม้อน้ำเนี่ยตรงนี้อันตรายมากเวลา เครื่องยนต์ร้อนๆเนี่ยพยายามอย่าเปิดนะฮะต้องพยายามให้เครื่องยนต์เนี่ยเย็นก่อนค่อยเปิดนะครับผมสำหรับตัวนี้นะแล้วเราก็มาสามารถเติมน้ำยาหม้อน้ำหรือเติมน้ำหม้อน้ำที่ตรงนี้ได้เลยเป็นหม้อพักนะจะมีขีดบอกอยู่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้เนี่ยก็รอให้เครื่องเย็นนะแล้วค่อยมาเติมกันตรงนี้นะครับผมตรงนี้เป็นน้ำมัน power นะฮะตัวนี้เป็นน้ำมัน power นะ แล้วก็ในส่วนตรงนี้เป็นน้ำฉีดกระจกนะครับผมเป็นที่น้ำฉีดกระจกนะแล้วก็ตรงนี้เห็นก้านเหลืองๆไหมเป็นก้านวัดน้ำมันเครื่องนะผมตรงนี้นะเป็นเหล็กวัดน้ำมันเครื่องคอยดูนะครับผมว่าน้ำมันเครื่องของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติไหมนะครับผม วัดน้ำมันเครื่องควรจะวัดตอนไหนนะฮะวัดตอนเช้านะครับผมให้น้ำมันเครื่องเนี่ยนอนก้นก่อนแล้วค่อยวัดนะครับผมจะได้รู้ว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมีเพียงพอไหมสำหรับการเดินทางในวันต่อไปนะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ